สวัสดีค่ะ episode นี้นะคะแอดวานก็จะมาเล่าถึงช่วงหลังค่ะ ช่วงหลังจากที่ซางกู่ฟื้นตื่นขึ้นมาแล้วนะคะ ว่าใครบ้างที่จะได้เลื่อนขั้นเป็นเทพเจ้าค่ะ วันนี้นะซีรีส์แอดก็ได้ยินมาว่า on มาทั้งหมดทั้งหมดตอนนี้มี สามสิบแปด ตอนนะคะ แต่ว่าคืนนี้แอดวานยังไม่มีเวลาดูนะแอดวานวันนี้เป็นวันที่ต้องไปเล่นกีฬาค่ะ กลับมาก็ก็สี่ทุ่มแล้ว <laughs> ไม่มีเวลาแล้วค่ะ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะจะรีบตามเพื่อนๆดูตามๆไปให้ทันค่ะ ก็ในยุคสวรรค์ที่สองนี้นะคะ พวกเราก็รู้กันแล้วว่ามีแค่มีแค่สามมหาเทพเท่านั้นนะคะ ที่เริ่มต้นน่ะในในสวรรค์ที่สองก็คือมีกู่จิน มีมู่กวง แล้วก็มีอูหวนค่ะ ก็ไม่มีเพิ่มนะ เพราะว่าเพราะว่าแดนทวยเทพเนี่ยถูกปิดไปแล้ว อันนี้คือสิ่งที่พวกเรารู้แล้วนะคะ ตอนนั้นซางกู่หลับค่ะดังนั้นเนี่ยพลังทางจิตวิญญาณของสามภพในปัจจุบันเนี่ยที่มันเป็น ภพเซียนภพปีศาจแล้วก็ภพมนุษย์ จึงไม่แข็งแกร่งเหมือนในสมัยบรรพกาลนะคะ ดังนั้นเนี่ยซางกู่ที่แบบฟื้นตื่นขึ้นมาตอนนี้นะคะ พอนางตื่นแล้วเนี่ยนางก็เปิดแดนทวยเทพขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งค่ะ ทีนี้รังสีของแบบพลังเทพนะคะ พลังจิตวิญญาณเนี่ยของเทพเจ้าบรรพกาลก็คือสาดส่องลงมายังสามภพก็คือมีความแข็งแรงแล้วก็ ใครบ้างในหมู่อาจารย์นะคะ ที่จะได้กลายเป็นเทพเจ้าค่ะ คือพอได้รับแสงรังสีจากแบบแดนทวยเทพนะคะ ก็คือคนที่เป็นอาจารย์อยู่แล้วเนี่ยก็จะได้กลายค่ะเลื่อนขั้นขึ้นมาเป็นเทพเจ้า คนแรกนะคะ แน่นอนว่าเฟิ่งหรันค่ะ คนแรก ซึ่งอยู่เคียงข้างโฮฉือมาโดยตลอดนะคะ ทุกสรรพสิ่งในสามภพเนี่ยจะได้รู้จักตัวตนที่แท้จริงของเฟิ่งหรันว่านางก็คือจักรพรรดินีแห่งตระกูลเฟิงค่ะ ก็คือจักรพรรดินีแห่งแห่งหงนะคะ ตระกูลหง ดังนั้นเนี่ยความแข็งแกร่งของนางจึงถือได้ว่าเป็นการดำรงอยู่ในระดับที่สูงสุดของหมู่ซางจุนนะคะ คนต่อมาค่ะลำดับสองก็คือตงหัวค่ะมาแล้วมาแล้วตงหัวนะคะ ในฐานะที่เป็นคนหนึ่งในเซียนที่มาจากสวรรค์บรรพกาลค่ะ เพราะว่าตงหัวเนี่ย เป็นลูกศิษย์เด็กนะคะของสัจเทพไปเจียที่เลี้ยวหวังพบล่าง ตงหัวก็ได้เลื่อนตำแหน่งขึ้นเป็นเทพเจ้าค่ะ หลังจากที่แดนทวยเทพเปิดอีกครั้ง แล้วก็ความสัมพันธ์นะคะ ระหว่างตงหัวซางกู่แล้วก็ไปเจียเนี่ยค่อนข้างลึกซึ้งทีเดียวค่ะ ต่อมาจากนี้นะ เพราะต่อมาในภายหลังนะคะก็ ตงหัวเนี่ย เทพเจ้าตงหัวยังต้องรับหน้าที่ดูแลหยวนฉี่ค่ะหยวนฉี่ก็ในช่วงที่โตเป็นหนุ่มนะคะคือเป็นลูกชายที่เกิดจากการหลอมรวมเลือดของโฮฉือกับชิงมู่หรือว่าซางกู่กับไปเจี่ยนั่นเองค่ะอันนี้คือพูดกันตามนิยายนะคะซึ่งรายละเอียดลึกๆเนี่ยเพื่อนๆแล้วก็ท่านที่สนใจเนี่ยก็ควรจะหานิยายเรื่องเซินอินมาอ่านมากๆเลยค่ะซึ่งมีหยวนฉี่นะคะหรือว่าอาฉี่เนี่ย ลูกของซางกู่กับสัจเทพไปเจี่ยเป็นพระเอกค่ะของผู้แต่งคนเดียวกันนี่แหละนะคะ แล้วหยวนฉี่เนี่ยเป็นสัจเทพที่แท้จริงอีกคนหนึ่งเช่นกันค่ะก็ เอ่อเรื่องราวสนุกนะคะเซินอินอาร์ตยังอ่านไม่จบแต่อาร์ตเริ่มอ่านมาได้เยอะมากๆแล้วค่ะสนุกจริงก็ต้องผ่านเคราะห์กรรม <laughs> เช่นเดียวกันนะคะเทพเจ้าต้องผ่านเคราะห์กรรมค่ะไม่น้อยไปกว่ารุ่นพ่อแม่ คนต่อไปค่ะหลายคนก็คงคนต่อไปเป็นคนที่สามนะคะคนต่อไปก็เพื่อนๆหลายคนก็คงคิดว่าต้องเป็นราชาปีศาจเซินเจียนใช่ไหมซึ่งตอนนี้เขาเป็นกึ่งเทพไปแล้วจากที่เราได้ยินที่จิงหยวนหรือว่าหรือว่า เทียนฉี่ในตอนนี้ที่เป็นจิงหยวนนะพูดตลอดนะคะว่าเซินเซินเจียนเนี่ยได้เป็นกึ่งเทพแล้วแต่เขายังยังไม่ให้เลื่อนเป็นเทพเพราะว่าเดี๋ยวเกรงว่าจะก่อให้เกิดสงครามเร็วขึ้นน่ะนะคะก็คือ เซินเจียนเนี่ยอืมก็ได้แค่กึ่งเทพค่ะเพราะว่าเขาไม่มีวาสนาวาสนาไม่ถึงนะคะฮ่องเต้ปีศาจเนี่ยเพราะว่าเมื่อเทียนฉี่ค่ะเมื่อสัจเทพเทียนฉี่ฟื้นพลังสัจเทพขึ้นมาแล้วเนี่ยคือเขาก็ดูดซับพลังปีศาจของเผ่าปีศาจนะคะแล้วก็กลายเป็นเทพเจ้าแห่งภพปีศาจเช่นเดิมค่ะก็คือสัจเทพเทียนฉี่นั่นเองดังนั้นพลังของเซินเจียนนะคะก็ก็เลยถูกดึงค่ะก็ คือยังไงอ่ะมันเป็นพลังของเทียนฉี่อยู่แล้วถ้าเพื่อนๆจำได้นะคะคือเทียนฉี่ใส่เอาไว้ให้กับเซินเซินเจียนตั้งแต่ตอนที่ทำค่ายกลเลือดตอนนั้นน่ะก็คือดูดมันก็คือเข้ามาที่ตัวเทียนฉี่เองตอนเป็นสัจเทพแล้วดังนั้นเนี่ยเซินเจียนค่ะก็จึงเสียชีวิตด้วยน้ำมือของ อูหวนนะคะในศึกระหว่างเซียนแล้วก็ปีศาจนั่นเองในภายหลังที่มันกำลังจะเกิดขึ้นเนี่ยนะคะ แต่คนที่ได้เลื่อนขั้นขึ้นเป็นเทพค่ะคือเสินหงนะคะเสินหงหรือเสินอี้ในเรื่องนี้เอง เอ่อคนนี้จำได้ไหมคะว่าเป็นใครก็เป็นคนที่แบบเลี้ยงไอ้ลูกลูกจิ้งจอกที่ ที่หลงเลียที่หลงเชื่อชิงลี่อะค่ะคนนั้นแหละเออซึ่งคนนี้นะคะต่อไปด้วยความช่วยเหลือของสัจเทพเทียนฉี่เนี่ยเขาก็ได้ขึ้นเป็นจักรพรรดิปีศาจคนต่อมาจากพ่อของเขาค่ะหลังจากที่พ่อของเขาคือเสินเจี้ยนตายไปแล้วนะคะ คนต่อมาค่ะคนที่สี่ค่ะจิงเจี้ยนนี่จิงเจี้ยนนะคะลูกชายคนรองของ อูหวนนั่นเองถึงแม้ว่าเขาจะเสียชีวิตในสงครามระหว่างเซียนกับปีศาจนะคะแต่เขาอ่ะก็ได้ทิ้งร่องรอยของจิตวิญญาณของเขาเอาไว้คือมี คือเขาเป็นลูกมหาเทพนะคะอย่าลืมเป็นลูกอูหวนกับลูกมู่กวงค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาทิ้งร่องรอยของจิตวิญญาณของเขาเอาไว้ค่ะแล้วก็ฟื้นคืนชีพโดยซางกู่ ทีนี้นอกจากจิงเจี้ยนแล้วนะคะ ก็ยังมีจิงเจา คือคือจะมีอีกสามคนเนี่ยค่ะ ที่เขามีเหตุผลเดียวกันที่ได้ขึ้นเป็นเทพนะคะ มีจิงเจี้ยน มีจิงเจา เพื่อนๆฟังไม่ผิดค่ะ แอดพูดจริงๆว่าคือจิงเจานั่นแหละ ลูกของอูหวนนะคะ ได้เป็นเทพด้วย แล้วก็อีกคนหนึ่งคือฉางชินค่ะ ฉางชินเป็นจิ้งจอกไง จิ้งจอกคู่มั่นนะคะ ที่เป็นคู่มั่นกันมานานเป็นหมื่นๆปีของเสินหงอะค่ะ เอ่อ ที่น้อยใจชิงลี่อะที่แบบคู่มั่นไปต้องดูแลชิงลี่มากกว่าตัวเองอะนะคะ นั่นคือฉางฉินแห่งภพปีศาจ ดูรูปที่ปกก็ได้ฮะ แอดลงไว้ <laughs> ซึ่งสาม สามคนนี้นะคะ จิงเจี้ยน จิงเจา แล้วก็ฉางชินเนี่ย ได้ขึ้นเป็นเทพเพราะว่าเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยให้โฮฉือได้เปิดทบ เอ่อ เปิดภพทวยเทพอีกครั้งหนึ่งค่ะ ก็ดังนั้นก็สรุปนะคะว่ายุคสวรรค์ที่สองที่ซางกู่ฟื้นตื่นขึ้นมาแล้วเนี่ย มีเทพเจ้าเกิดขึ้นหกคนก็คือมีเฟิ่งหลาน มีตงหัว มีเสินหง มีฉางซิน มีจิงเจี้ยน แล้วก็มีจิงเจ้าค่ะ อันนี้คือในตำนานรักสองสวรรค์นะคะ แล้วก็เหล่าเทพเหล่านี้ก็จะไปนัวๆค่ะกันอีกค่ะ เรื่องราว <laughs> มีมากมายในรุ่นของหยวนฉี่นะคะ ลูกของซางกู่
นี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง WANSUGAR Love Chinese Novel and Series เพื่อจะได้ไม่พลาดชมเรื่องราวดีๆนะคะ แอดหวานอัปโหลดวิดีโอทุกวันจันทร์ พุธ และศุกร์ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ